ฝันว่าดูทีวี ใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจ ก็ให้รีบทำ เพราะโอกาสกำลังดี ศัตรูที่เคยไม่ถูกกันจะมาขอคืนดี ระวังเรื่องความเครียดจะส่งผลเสียกับสุขภาพ ความรัก ความรักไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไว้ มักได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำ คนที่มีคนรู้ใจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าอยู่ใกล้เพศตรงข้าม เพราะจะมีโอกาสหวั่นไหวต่อกันสูง ดวงการเงินการงาน มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยเข้าของ ต้องระมัดระวังให้ดี หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสินระหว่างเพื่อนกัน จะถูกอีกฝ่ายบริดผิว เอารัดเอาเปรียบได้ คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค 5 6 13 158 815 330
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ